สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับที่ รับชมไร่อ้อยสมใจอยู่นะครับ วันนี้ผมก็มาเข้าดูอ้อยนะครับเพราะว่าพายุเข้า โอ้โหเกิดมาไม่ <laughs> ไม่เคยพบนะฮะ ลมแรงมากๆเลยแรง ก็เข้ามาสำรวจอ้อย ทีนี้ ก็มีล้มไปบางส่วนนะครับเพื่อนๆ ไอ้ที่ไอ้ไหนกอลอยอยู่นี่มันก็ล้มไอ้ไหนกอไม่ลอยก็ยังอยู่ปกติ แต่ก็ถือว่าโชคดี นะครับถือว่าโชคดีเยอะนะครับล้มไม่มาก <coughs> ทีนี้ ก็เดินสำรวจเสร็จแล้วก็มาลอกกาบกันต่อนะครับเพื่อนๆที่นี่จะพาเพื่อนๆมาดูว่า อ้อยถ้าเราลอกกาบไม่ทันนะครับมันจะมีผลเสียอะไรบ้างนะครับ ก็คืออ้อยผมบริเวณนี้นะครับอายุหกเดือนแล้วนะครับแต่ก็ไม่ได้ลอกกาบ นะครับก็ไม่มีเวลา เพราะว่าหน้าแล้งต้องขายอ้อย นะครับขายน้ำอ้อยทีนี้ให้เพื่อนๆมาสังเกตดูกันสักนิดหนึ่งนะครับถ้าเราลอกกาบไม่ทันอะไรมันจะเกิดขึ้น นะครับ นี่นะครับก็คือ ปัญหา นะครับพวกหนอน พวกแมลง อ่าพวกมดแล้วก็เพลี้ย มันหลายเรื่องนะครับหลายเรื่อง ทีนี้ ที่เราลอกกาบไม่ทันบางส่วนนะครับเนี่ยมันก็งอกเป็นรากอากาศมานะครับเพราะว่าพอได้น้ำฝนเนี่ย มันก็งอกมาในกาบเลยนะครับราก แต่ทีนี้ที่ ที่มันมันมันงอกมาในกาบแบบนี้นะครับไม่ใช่ว่าไอ้ที่รากงอกแบบนี้ไม่ใช่ว่ามันงอกมาแบบ แบบธรรมชาติเท่าไหร่ เพราะว่า ก็คือ โดนหนอนเจาะนะครับเนี่ยโดนหนอนเจาะแล้วก็มดมาทำรังอยู่ที่นี่นะครับ เนี่ยมดมาทำรัง เมื่อกี้ตอนลอกกลับมานี้มดเต็มเลยนะครับตอนนี้ก็ยังอยู่ ยังอยู่อยู่บางส่วน พวกมดพวกแมลงมันมันเจาะต้นอ้อยนะครับเพื่อนๆพอเจาะต้นอ้อยเนี่ยก็ทำให้อ้อยมันก็พยายามเอาตัวรอดนะครับมันก็ งอกรากมานะครับ ซึ่งก็อยู่ในกาบ นะครับมันมีกาบอยู่มันก็ งอกรากออกมา เยอะมากนะครับเพราะว่าผมทำไม่ทัน นะครับทำไม่ทันเพลี้ยเยอะมากๆเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ยครับ มดเป็นทัวพามา มดเยอะมากนะครับมันก็ดึงเพลี้ยขึ้นมานะครับเต็ม นะฮะ แล้วก็นี่บางส่วนดูนะครับเพื่อนๆนี่ นี่มันเจาะรูนะครับเพราะว่ามันมีกาบหุ้มอยู่กาบแห้งหุ้มอยู่มันก็ เนี่ยครับทำให้มดบางทีไม่ใช่หนอนกอนะครับมดเนี่ยมันก็เจาะเข้าไป นะครับไปทำรังอยู่ข้างในเลยก็มีในต้นอ้อยก็มีนะครับ นี่ต้นนี้มันเจาะ เจาะนี้แล้วก็มันก็กินไปนี้จนเนี่ยครับคือยอดเนี่ยตายไปเลย ยอดแหลมแล้วก็ตายไปเลยนะครับเนี่ยเพลี้ยกินนะครับอันนี้เพลี้ยกิน ทั้งเพลี้ยทั้งมดมด มดเนี่ยเจาะไปในลำแล้วก็เพลี้ยนี่ก็ดูดน้ำหวานมันก็เนี่ยปลายแหลมไปเลยนะฮะเนี่ยปลายแหลมไปเลยสองต้นนี้นะครับ นี่ตายนะฮะอันนี้ตายไม่รอด ไม่รอดเลยนะครับเพราะว่ามันกินยอดไปแล้วนะครับ อ่าแล้วดู เนี่ยนี่มันก็มันต้นนี้นะครับมันโดนกินตั้งแต่เล็กๆก็เรียบร้อยนะฮะเนี่ย เรียบร้อยเลยก็ปลายด้วนไปเลยนะครับเพลี้ย เพลี้ยกินนะครับ เพลี้ยดูดน้ำมันก็ไม่เจริญเติบโตก็ ตายไปเลย แล้วนี่ดูต้นนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ย มันเจาะ ไอ้นี่มดเจาะ เนี่ยตั้งแต่นี้มานี่นะครับเนี่ยมันเจาะเป็นรูหมดเลยนะครับมันกินข้างในนะฮะกินข้างใน อันนี้ก็ไม่เจริญเติบโตแล้วนะครับ มันก็ขึ้นไปได้นะครับข้างบนเนี่ยยังขึ้นยังขึ้นเป็นต่อยอดเข้าไปนะครับ ต่อยอดไปแต่ว่า มันไม่โตแล้วนะครับต้นเท่านี้แหละ เพราะว่า น้ำเลี้ยงมันมีน้อยแล้วนะครับนี่มันโดนโดนกินไปซีกหนึ่งนะฮะเนี่ย เหลืออีกซีกหนึ่งที่ว่ามันมันอยู่ได้พอเจริญเติบโตไปได้อยู่ซีกนี้แต่ซีกนี้นี่โดนกินทั้งซีกแล้วนะครับ มันกินไปทั้งซีกแล้วนะครับ เยอะมากนี่เจาะเป็นรูนะครับ นี่ดูนะครับเพื่อนๆ นี่มันกินนี้เลยนะฮะ เนี่ยกิน พอมันกินนะครับเนี่ยมันเจาะก็ทำให้อ้อยเนี่ยครับที่ว่ามันหนีตายมันก็เนี่ยแตกแขนงข้างออกมา เนี่ยแตกแขนงออกมานะครับเพื่อเอาตัวรอดนะครับเนี่ย นี่ดูมันกิ่วไปเลยนะครับนี่ข้างล่างเนี่ยมันโตปกติมา แล้วก็มาโดนหนอนเจาะตรงนี้นะครับโดนมด โดนหนอนเจาะตรงนี้แล้วก็เพลี้ยด้วยอยู่ในลำเดียวกันเนี่ยครับปลายเนี่ยก็ยอดเนี่ยก็ตายไปแล้วนะครับส่วนนี้ จากนี้ไปนี้เนี่ยก็ตายแล้วนะครับ ตายไปแล้วทีนี้ก็จะเหลือแขนงเนี่ยที่มันขึ้นมาที่มันเลี้ยงเลี้ยงลำต้นตัวนี้ไว้ นะครับ เลี้ยงลำต้นตัวนี้ไว้ก็เป็นแขนงตัวนี้ แต่ต้นนี้สักพักหนึ่งก็ไม่รอดแล้วนะครับอันนี้ต้องหักทิ้งแต่ว่าถ่ายเพื่อนๆได้ดูก่อน ยังไงก็ไม่รอดแล้วนะครับเพราะว่าที่ยอดตายแล้ว แล้วก็แขนง ที่มันขึ้นมาเนี่ย มันไม่สามารถเลี้ยงตัวเองได้นะครับเพราะมันไม่มีอาหารกินนะฮะ มันก็ดูดไอ้น้ำเลี้ยงจากต้นแม่ ได้สักพักหนึ่งแค่นั้นเองนะครับ เลี้ยงได้สักพักหนึ่งหลังจากนั้นมันก็ตายนะฮะเนี่ยมันก็จะตายทั้งต้นนะครับ โอ้เยอะเยอะแยะมากมายนะครับก็ ต้องรีบลอกกันนะครับ ก็คือเนี่ยครับผลเสียเพื่อนๆว่า ถ้าเราลอกกาบไม่ทันนะฮะ มันก็ มีผลเสียแบบนี้นี่ดูมันนี่มันกินตายหมดเลยนะครับนี่ ขึ้นมาพอเพิ่งขึ้นมานี่ก็กินหมายความว่ายอดด้วนหมดเลย ตายหมดนะครับ ไอ้ที่ต้นโตๆก็ยังพอทำเนา ก็ยังพอเลี้ยงตัวเองไปได้ แต่ต้นขึ้นมาใหม่ นะฮะต้นนี้เนี่ยก็ตายนะครับนี่มันกินดูดจนตาย เออดูดจนตายเลยอันนี้นะครับไม่เหลือ เยอะแยะมากมายนะครับมันดูดจนปลายแหลมหมดนะครับปลายแหลมหมดเลย เนี่ยครับก็พอได้ ลอก กาบก็ <laughs> พอได้ดูเป็นต้นอ้อยนิดหนึ่งนะครับแต่ก็ยังไม่เสร็จนะครับเพราะว่าผมก็ลอกได้วันละนิดละหน่อยนะครับ มันก็ต้องไป ขายน้ำอ้อยกันต่อ นะครับก็มีเวลานิดหน่อยก็ เดี๋ยวก็ลอกไปเรื่อยๆนะครับก็คือถ้าเพื่อนๆปลูกอ้อยเนี่ยพอมีเวลาก็พยายามอย่าให้รกนะครับ พยายามอย่าให้รกไม่นั้นปัญหามันก็ มีตามมามากมาย นะครับเพื่อนๆ ปัญหาตามมาเยอะมันมีผลเสียเยอะนะครับเพราะว่า ถ้าเราไม่ได้ลอก โน่นกอโน่นนะครับโดนลมโน่นเอ็นเลยนะครับโน่นเอ็น ดีแต่ยังไม่ล้มนะครับเอ็น <laughs> เนี่ยพวกที่อยู่ลึกก็ยังต้นปกติอยู่นะครับแล้ว บริเวณแถวนี้ผมก็ปลูกลึกมากนะครับเพราะว่าลมมันแรงเราก็รู้อยู่ ไอ้ไหนที่ว่าไม่ลึกพอก็เอ็นล้มนะครับ อ่าเอาละครับเพื่อนๆก็ไม่มีอะไรมากเล็กๆน้อยๆนะครับก็มาลอกกาบแล้วก็อยากให้เพื่อนๆได้ดูว่า ถ้าเราไม่ลอกกาบอ้อยนะครับ ผลเสียมันจะเป็นยังไงนะครับก็ตามที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ที่โคนนะฮะเพื่อนๆที่โคนเนี่ยพยายามอย่าให้รกนะครับโดยเฉพาะที่โคน เพราะว่ามันจะเป็นศูนย์รวมของรังมดนะครับ พอมันมีรังมดที่ที่โคน มันก็จะดึงเพลี้ยขึ้นมานะครับเพลี้ยมันอยู่ใต้ดิน มันก็จะดึงมาบนต้นนะครับ มากินน้ำเลี้ยงอ้อยเรานะฮะเพราะฉะนั้นโคน ทั้งโคนทั้งกาบสำคัญที่สุดนะครับอย่าให้มันรก นะครับ อ้อยก็จะสวยงามแต่เหมือนกับผมเนี่ยทำไม่ค่อยทันมันหลายอย่างเกิน <laughs> ก็ อ่าปล่อยเป็นธรรมชาติไป นะครับทำเรื่อยๆแต่ก็พยายามรีบนะครับพยายามลอกกาบรีบ เพื่อไม่ให้มันเสียหายเยอะนะครับ ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่ติดตามเดี๋ยวก็พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ